เธอชอบดอกไม้ ชอบดาวกระดาษ เธอชอบภาพวาด ชอบท้องทะเล เธอชอบปลาดาว ชอบเช้าวันใหม่ ฟ้ากว้างแสนไกล นั่นดวงตะวัน บนดาวดวงนี้ มีอะไรร้อยพัน ให้เธอรักและชอบมัน ตั้งแต่ดินถึงตะวัน
ค่ะมื้อนี้ยายสิมสิพามาชมสวนป่า ป่ายางนา อยู่คนละหมองกันแหละจากสวนอ้อยเอแงะก็เลยพามาเบิ่งสวน <laughs> บ่อ้อยเอแงะปานใดสวนนี้กว้างเติบอยู่ สวนเฒ่าแก่เพิ่น่
มีต้นนี่ยังแน
ก็มีต้นยางนาต้นพะยอม ต้นพะยุงต้นข่า นั่นก็ต้นมะม่วงพวกมะมดแดงเฮ็ดห้างใส่เปียงพุ่น มดแดงเฮ็ดห้างใส่แล้ว มดแดงไปทั่วแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่กี้ตะวันเราเอามาปล่อยไว้ก็สิได้ประมาณจัก จักห้างหนึ่งสองห้างล่ะบัดนี้มันก็เลยแพร่ไปพวกต้นประดู่บ่ต้นบักใหญ่เลยพุ่น พุ่น
ปลูกไว้
แพร่ไปหลายแล้วไป
จักต้นแล้วเนาะนี่
เอ้า หลายต้นคักอยู่เด้ล่ะ มันสิสี่ห้าร้อยต้นแล้วดึ เอา
ใส่ผ้ายางเบิ่งอัน
อันยางเบิ่งมัน
เทียบดูมันสูงส่ำใดแล้ว
มามาเบิ่งมาเบิ่งเสีย นี่ว่าถึงแล้ว จากจากบ่มีหอมอยู่ตอนนี้ก็บ่มีหอมอยู่แล้วค่ะ เสีย สูงคักแล้วเสีย พุ่นล่ะ ห้างมดแดง ห้างมดแดงใหญ่แล้ว อันนี้บ่ทันใหญ่คักปานใดพูนห้างนั่นนะพูนห้างนั่นใหญ่คักพุ่นปุ่มปุ่มอยู่พุ่น แต่บ่ทันได้แง่ลองเบิ่งบ่รู้ว่าสิทันมีใครไป ห้างใหญ่คักเลยห้างนั่น ก็ เจ้ยางเขามาเย็นช่วยช่วยเลย ยางเขามาเย็นช่วยช่วยแล้ว อะไรเนี่ยโล่งงามแล้วเจ้ขาติดแล้ว ยางจริงยางงาม นี่เด็ดแต่ละห้างนี้ก็หลายแล้วที่ ห้างบักใหญ่ปูนพุ่น ห้างบักใหญ่เลยอยู่ต้น ต้นดูห้างบักใหญ่ มื้อนี้กำลังเฮ็ดน้อยๆแตกเป็นแดนเป็นแดนออกมา ยางหลายเลย มันมันก็เน่าเบิดปีดีก็ได้แนวมัน งามคักแล้วหลายหลายแล้ว พาหมู่มาบัดนี้หมู่เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยมันคืออึมครึมคักแท้ มันสิใหญ่เป็นดื้อ บ่อั่น บ่ฮ้อนใบออกแม่เห็นไหมหมู่ก็เลยฮ้อนใบซอย เพิ่นก็เลยไปจ้างเพิ่นมาล่ะ ฮ้อนใบซอย เนี่ย อุ้มใหญ่ สิพามาชม ต้นพะยอม นะครับนี่ต้นบักขนุนใหญ่ ปีกายนี่บ่ทันใหญ่พอนี่แหละปีนี้ท่วมหัวเงียนมือแล้ว ปีนั้นลงเอ้ย ม่วงเล่าก็สิจับอยู่ดอกกำลังเป็นอปอแอแปะ มองนี่หนาตึบเลยนั่นมองปลูกที่แรกหนาตึบเลย <laughs> หนาตึบเลยบ่ตายจักต้นต้นยางนา สิตะพอผลดียักน้อยมันต้นนั้นต้นสักไหมมันบ่ทนเนาะ มันบ่ทนคือยางนาเนาะ โอ้ข่อยยังน่ะลงเฮ็ด เอาอันอันนั้นมาแลนเบิ่งแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งขย่อม ขย่อม ต้นขย่อมงามกว่าหมู่เลย กินบักใหญ่เลย ใหญ่ แต่ว่าสักนี่ สักตายเนี่ย สักบ่มักฝนดีเนาะต้นสักบ่มักฝนดี แต่ว่าพะยอมพะยุง ประดู่ยางน่านมัก แห้งแห้งซุ่มแห้งเย็นแห้งเขียว ยังว่าเพิ่นว่าโอ้ย อีกปีสองปีเฮาสิได้มาเก็บเห็ดต้นแม่ซั่นว่า อีกปีสองปีก็สิได้เก็บเห็ดดอก ว่าซั่น ไอ้ดาเลยว่าให้มาเฝ้านำแม่เด้อว่าซั่นสิเฝ้าอยู่มุมทางนั่นนี่ดอก <laughs> มามารับมาเก็บเห็ด นำแน่ว่าซั่นว่า งามไปเบิด ล่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาซื้อที่ไว้เพิ่นมาปลูกยางนาให้แอดเสรีปลูกยางนา บาดนี้ ปลูกไว้ก็งามคักอยู่ บาดนี้จะว่าสิจอดกันพุ่นล่ะ ฝนมันดีคักหลายมันเลยหกอย่างขนาดเลย เจ้าของก็มาบ่ได้ ย้านลม ยายสินก็สิพามาชม ต้นยางนาส่ำนี้ซะก่อนเด้อมื้อนี้ มื้อรุ่น แอ๊ตเสรีมาอีกสิพามาชมใหม่ดอกเด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ